ลูกมีอะไรต้องบอกป๊าป๊าเขาบอกว่า ครับป๊าป๊าเมื่อเช้าบอกหนูอ่ะโดนทำตรงนี้ใช่ครับในห้องน้ำตรงเป๊ะ ล่าสุดน้องเขาพูดยอมพูดแล้วผมบอกว่า ไม่ต้องกลัวป๊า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 ชนะแล้วนะลูกไม่ต้องห่วงอะไรลูกมีอะไรต้องบอกป๊าป๊าเขาบอกว่า ครับป๊าป๊าเมื่อเช้าบอกหนูอ่ะโดนทำตรงนี้ ใช่ครับในห้องน้ำตรงเป๊ะ นะครับแล้วเขาบอกว่าโดนในห้องน้ำ ซึ่งผมรับไม่ได้ไง ผมให้ลูกมาเรียนโรงเรียนแบบนี้แล้วมาเจออย่างนี้เหรอครับ อยากให้สื่อทุกสื่อนะครับช่วยนิดนึงถือว่าเป็นลูกเป็นหลานคุณคนหนึ่ง ผมรับไม่ได้อะมันคือลูกผมอะที่ผมรักมากที่สุดอะ แล้วต้องมาโดนโรงเรียนอย่างนี้อะ ผมพูดได้เลยตอนแรกทางโรงเรียนไม่ให้คลิปผมด้วย แล้วอย่างเมื่อวานนะครับเกิดเหตุแล้ว คลิปอยู่ในมือแล้ว เครื่องวิดีโออยู่ในมือผมไปนั่งรอตั้งแต่โรงเรียนตั้งแต่เช้าตั้งแต่กลุ่มนี้มาคือเขามีหลักฐานแล้วอะอย่างลูกผมไม่มีผมก็ต้องรอไอ้คลิปวิดีโอที่ยังอยู่ในเครื่องเนี่ย10 วัน ผมเอาก่อน10 วัน เขาให้คำตอบผมว่าต้องรอเวลา นะครับตั้งแต่เช้าเขาบอกรอเวลารอบแรกรอเวลาเสร็จปุ๊บ มาอีกรอบนึงเขาบอกเขาทำไม่ได้ผมไม่เป็นไรพวกถ้าทางคุณโรงเรียนทำไม่ได้ไม่เป็นไรทางเราอะทำได้แค่ดึงไฟล์ออกมาจากเครื่องมันไม่ได้ยาก
สามารถอ่านข่าวเพิ่มเติมและติดตามข่าวสารทั้งหมดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ